เมื่อเราพูดถึงโปรแกรมออกกำลังกายนะครับ ไม่อยากให้นึกเป็นชื่อท่าแต่ละท่านะครับ แต่อยากให้นึกเป็นการขยับของร่างกายมากกว่านะครับ พื้นฐานง่ายๆเลยหรือว่า fundamental movement นะครับ หลักๆ เลยจะมีอันแรกนะครับ ที่เป็น knee bend หรือว่าการงอหัวเข่านะครับ อันต่อมาเป็น hip hinge นะครับ หรือว่าการงอสะโพก มีการ push นะครับ push ทั้ง horizontal แล้วก็ vertical การ pull นะครับ horizontal pull vertical pull นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็น rotation นะครับ ก็คือการเอี้ยวแล้วก็บิดตัวนะครับ วันนี้ก็เลยมีโปรแกรมหนึ่งที่จะครอบคลุมทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกท่าอื่นก็ได้ แต่ขอให้อยู่ใน movement นี้นะครับ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับผมจะทำเป็น Romanian deadlift นะครับ นั่นก็คือ hip hinge นะครับ ถือน้ำหนักไว้ข้างหน้าลำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มจากงอสะโพก อันนี้ก็คือเราจะได้ hinge แล้วครับ 1 อันนะครับ เราจะทำท่าละ 15 ครั้งนะครับ hinge โน้มลงมา โปรแกรมนี้จะใช้แค่ kettlebell ลูกเดียวนะครับ หรือเป็นน้ำหนักอื่นก็ได้นะครับ อันต่อมาครับเราจะมาต่อด้วย knee bend นะครับ ก็คือการงอหัวเข่านะครับ ผมจะปรับน้ำหนักถือขึ้นมาเป็น goblet นะครับ แล้วก็จะเริ่มจากการทำ squat นะครับ อันนี้ก็จะเป็น knee dominant ก็จะใช้หัวเข่าการงอเป็นหลักนะครับ 15 ทีเหมือนกัน ต่อเนื่องกันเลยครับ เราจะทำเป็น push นะครับ วันนี้จะทำเป็น vertical push ก็คือดันขึ้นเหนือศีรษะนะครับ ถือน้ำหนักไว้ใต้คางของเรานะครับ เรายกขึ้นเหนือศีรษะแล้วกลับลงมา หายใจออกกลับลงมาขึ้น หายใจออก แบบนี้ครับ ถ้ามองจากด้านข้างนะครับ แล้วต่อเนื่องครับ เราจะทำเป็น horizontal pull นะครับ ก็คือดึงเข้ามาหาตัวนะครับ เราจะยืนขาข้างหนึ่งข้างหน้า ข้างหนึ่งข้างหลัง โน้มตัวมา แล้วก็ดึงน้ำหนักขึ้นมาแบบนี้ครับ ข้างละ 15 ครั้ง ครบแล้วก็สลับไปอีกข้างหนึ่งนะครับ และสุดท้ายครับเป็น rotation นะครับ เราจะทำเป็น stability lift นะครับ หรือว่า rotation ขาด้านหนึ่งอยู่ข้างหน้า ด้านหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ ถือน้ำหนักไว้ข้างลำตัวนะครับ แล้วยกเข้ามา แล้วดันขึ้น กลับลงมา แล้วดันขึ้น เราก็จะได้ในส่วนของ rotation ครับ แล้วก็สลับข้างครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเลือกท่าเพื่อทำโปรแกรมออกกำลังกายของตัวเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับชื่อท่าต่างๆนะครับ แต่อยากให้นึกถึง movement หรือว่าการขยับร่างกายพื้นฐาน fundamental movement ครับ